สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนผู้ติดตามรัฐบาล วันนี้ก็เป็นวันที่ 12แล้วพี่น้องสิเอาเดี๋ยวรัฐบาลออกอากาศแล้วเด้ รัฐบาลปูคุณสิออกอากาศแล้ว รอบที่ผ่านมากับรัฐบาลกับเขาจะวินพี่น้อง 06 แต่ว่าจับคู่ว่าเขา แต่ว่าวินเด็กวินเขาอยู่พี่น้อง 06 ได้ล่างเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็เล่นวินจับวินก็สิได้อยู่ มานี่สิปล่อยต่อคือปล่อยเทียเดียวรอบเดียวเด้ของปู บ่ปล่อยหลายรอบ ของรัฐบาลแต่ก่อนมันสิมี สุดนั่นสุดนี้มันบ่หลายสุดเดี๋ยวนี้บ่ปล่อยปล่อยสุดเดียวไปเลย ตัดสุดเดียวไปเลย เพราะว่าคนเบิ่งก็บ่หลายนะพี่น้องคันคนเบิ่งติดตามหลายๆสิปล่อยหลายๆสุดอยู่ คือเอามารวมอยู่สุดเดียวออกเทียเดียวเลยในสุดเดียวไปเลยแม่พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นในสุดเดียวเลย3สุด4สุด3สูตร4สูตรเอาเขามาร่วมกันตัดใส่กันเลย มาอย่างละโต2โตเขามาหากันเลยพี่น้องมาตัด บ่มีโค้งสุดท้าย ต่องวด จบเทียเดียวเลย บ่มีรวมโค้งสุดท้ายคือของผู้อื่นพุ่นละ แต่ว่าเลขวินจับดีๆพี่น้องคันปูจับให้บ่ถือก็จับเลขวินเอานำเด้อ เลขวินเลขจับหลักกันละพี่น้อง อาบานไปเบิ่ง รัฐบาลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปลายบัดนี้ ผู้ติดตามรัฐบาล ของปู่ขุนรอบที่ผ่านมา วันที่2 พฤษภา เขาตะวินพี่น้องเลขวิน 6 ตัวเขาพี่น้อง จับคู่ว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อคือว่าวันที่2 พฤษภาที่ผ่านมา เลขก็ออกว่า388บน06ล่างพี่น้อง ของปู่ของวันที่2 พฤษภาคม 2568กะที่จับมากก็มี เลขวินเลขเคียงเลขจังหลักก็01 34 67 เข่า06เลยพี่น้อง เข่า06ล่าง มาจับ ลูด จับวิ่งกะ วิ่ง1วิ่ง4ลูดพี่น้องเด่น4ล่อง1ลูดไป ก็มาจับคู่ กับ14 16 17 03 73 47ตกกันก็มี80พี่น้อง ได้ตั้งแต่วินนะพี่น้องเนาะเขาแต่วิน ก็ ดีใจน้ำผู้พี่น้องผู้ได้จับเขาวินบานี้ก็มาต่อวันที่ ของวันที่ 16 พี่น้องบัด 16 พฤษภาคม 2568 สิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาเบิ่งว่ามีตัวใดก็สิมีตัว <coughs> จับวินเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสิให้เด่นตัวเดียว เด่นสุดวินเอาเขามาใส่กันเลยหรือเอาจับไปใส่วินไผวินมันก็ได้สิให้เด่นอยู่ตัวเดียวรอบนี้ ของวันที่ 16เนาะพี่น้องนะมาเบิ่งวันที่ 16ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งรัฐบาลต้องงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568พี่น้องบัดนี้กะมาเบิ่งเลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักกับพี่น้องวันนี้เนาะหลายตัวแน่ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีเลขกันเลขหยังแน่จักหน่อยเพราะว่าปล่อยทีเดียวสุดเดียวไปเลยสุดเดียวไปเลยบ่มีหลายสุดเลขวินบนรางเลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักก็มีบนรางจับเอาเด้อพี่น้องเด้อจับใส่กันเอาศูนย์เลขวิน 1 0 1 3 3 4 0 1 3 4 6 7 8จับให้เต็มเต็มเจ็ดตัวไปเลยพี่น้องเลขวิ่งวิ่งตัวเดียววิ่งศูนย์ศูนย์หลุดวิ่งศูนย์ตัวเดียวเด่นๆเลยพี่น้องศูนย์มาล้านเลยพี่น้องเด้อศูนย์มา1 ล้านศูนย์ศูนย์ 1 ล้าน ศูนย์เอาไปกับตัวใดกำมวลหมดพี่น้องเอ้ย ศูนย์ ศูนย์ มา1 ล้าน ได้จับศูนย์สั่งก๋วยเตี๋ยวไปก่อนเลยพี่น้องเด้อ รัฐบาล จับคู่ จับคู่ 01 04 04 07 07แล้วก็มา 07 08 30 60 60มีตกกันได้อพี่น้องเด้อมีกันเด้อ มีกัน กัน กัน กัน0 02 05กัน สามตัวจับให้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ พอได้เอาไปลุ้นกัน จับสามตัวให้กัน หาหลักสามตัวให้พี่น้องกัน สามตัว 9 04 9 3 0 จับสามตัวจับให้สองสุดเท่านี้แหละพี่น้อง มักกะจัดขัดกะพัน เอาไปหมุนไปเวียนนะเด้อพี่น้องเด้อไปมักหมุนมัก นั่นเด็กสามตัวก็ได้ เอาเก่งศูนย์นะพี่น้องเนาะ จับ กลุ่ม แอดไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อนี่เบอร์นี่ละ กลุ่ม 6 6 0 9 2 4 3 0 3 5 4 5 เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิได้กลมได้เด่นได้จัด ตัวเก่งตัวกลมให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ รัฐบาล ตาขุนพารวยของปู่ขุนแหละพี่น้องต้องงวดวันที่16พฤษภาคม2568เลขเคียงเลขวิ่นเลขตั้งหลักมีอยู่เก็ดโตพอดีพี่น้องเที่ยวนี้บ่มีหกคือเก่าดิ เอาไปวิ่นเอา มี0มี1มี3มี4มี6มี7มี8พี่น้องจับวินเอาเด้อแต่ปูให้วิ่งตัวเดียว วิ่ง รูดศูนย์เลยพี่น้องศูนย์ตัวเดียว ศูนย์มาล้านเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ วิ่งศูนย์ จับคู่ 01มาล่อง 04มาเด่น 07มาล่อง 08ก็มาล่อง 30ก็มาเด่น 60ก็มาล่อง ตกกัน 02 05พี่น้อง สามตัวก็มี 904 930พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ไผมัก กระจัดขัดกระพานคือว่า ศูนย์ ตัวเดียววิ่ง ศูนย์ เป็นล้านเลยเด้อพี่น้องเด้อวิ่งศูนย์ล้านหนึ่งตัวเดียว1 ล้าน เอาทบทวนอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ รัฐบาล ต้องวัด วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักบนราง มี 0 1 3 4 6 7 8 วิ่ง 0 ลูด 0 ตัวเดียว จับคู่ 01 ล่อง 04 เด่นกลม 07 ล่อง 08 ล่อง 30 เด่นกลม 60 ล่อง กัน 02 05 3 ตัว 904 930 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจปูในเด้อผู้เขามาใหม่กะกดกระดิ่งกดติดตามไว้ ของปูบ่ค่อยผิดพลาดปานใดพี่น้องถ้าแม่นผิดจับว่าถึกก็คือจังบางหนึ่งหั่นล่ะพี่น้อง ก็เป็นเลขบินกับ06ก็เข้าเต็มๆให้มุดพี่น้องจับเอาแต่ว่าปูให้วิ่งตัวเดียวเที่ยวนี้คือ0ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชค มีโชคมีลาภโชคโชคมันๆกันได้พี่น้องเด้อเงินให้น้องท่องให้ไหล บ่เก็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องทุกคู่ทุกคนครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันอีก พุละวันที่1 พฤษภามิถุนาพุละพี่น้อง จังพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งของรัฐบาล สำหรับ มื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดี